แทมทาดาดำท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 ำแกะแบบว่าไม่รักกล่องเลยนะครับจังหวะ เจ็ดอู้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องถาจอห์นสันครับทุกคน และนี่คือรายการ อยากเป็นเด็กบอมันเป็น อี พี ที่มันน่าเศร้าครับ น้องกะเพราไข่ดาวครับทุกคน ดูสภาพน้องสิครับแผ่นก็แตกกระดาษทรายก็หมด truck ก็พังลูกยางก็ไม่เหลือลูกปืนสนิมขึ้นโอ้โห เราคงจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วขอบคุณรอยแผลที่มึงฝากใส่ขากูไว้ขอบคุณความไม่สบายใจที่มึงพากูโรงแรมทุกคืนคงถึงเวลาแล้วสินะกะเพราไข่ดาวของพ่อ มึงคงหมดประโยชน์แล้วล่ะ ทุกคนครับคือตอนนี้ผมได้แผ่นใหม่มาแล้วครับทุกคน แชมทาดาดำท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 ำวันนี้ผมจะมารีวิวสเก็ตบอร์ดจากร้าน DIY Skate Shop and Skate Park นะครับทุกคนครับนี่ครับผมกล่องโคตรสวยอะทุกคนดูดิคือสวยมากๆสวยตั้งแต่กล่องอะตัวนี้ที่ผมได้มานะครับเป็นสเก็ตแบบ complete นะครับสเก็ตแบบ complete ก็คือเป็นสเก็ตแบบสำเร็จรูปเป็นยี่ห้อที่ทางร้านเขาเลือกไว้ให้เราแล้วนะครับมูลค่าเซตนี้นะครับผม สามพันหกร้อย บาทเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะกล่องดูก่อนนะครับทุกคนคือแบบตื่นเต้นมากนะครับเพิ่งส่งมาถึงแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับทุกคนนี่แกะแบบว่าไม่รักกล่องเลยนะครับจังหวะ <laughs> ตื่นเต้น เช็ดเฮ้ย คุณผู้ชมเช็ดลูกพร้อมยังหนึ่งสองสาม ว้าว เช็ดโอ้ ดูความกระดาษทรายดูความล้อครับดู truck ดูน็อตดูทุกอย่างเลยคุณผู้ชมไอ้เชี่ยกูไม่เคยจับสเก็ตบอร์ดไม่ใหม่นี่มานานแล้วโอ้โหโคตรดีอะนิ่มๆเลยอะนิ่มๆเลยเชี่ย สามพันหกร้อย บาทอย่างคุ้มอะ อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับว่า สามพันหกร้อย บาทเซ็ต complete เซตนี้เนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยครับคุณผู้ชมแผ่น deck ครับขนาดแปดนิ้วซึ่งมีทั้งหมดหกสีให้เพื่อนๆเลือกเลยนะครับมีสีขาวสีดำสีน้ำเงินสีเขียวสีเหลืองสีชมพูครับคุณผู้ชมเวลาเพื่อนๆไปสั่งเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะแจ้งทางร้านได้เลยนะครับว่าเราจะเอาสีอะไรนะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบมันเฟี้ยวมากๆอ่ะมันได้สีตามที่เราชอบด้วยนะครับผมอย่างที่สองเลยฮะ grip tape ครับ grip tape เนี่ยจะเป็นสีดำธรรมดาเลยนะครับซึ่งมันก็ดูแบบคลาสสิกดีนะครับคุณผู้ชมก็เป็นอะไรที่สวยดีนะฮะต่อไปก็เป็น truck ครับ truck เนี่ยจะได้เป็นยี่ห้อทีฟนะครับรุ่น ซี เอส เอ็กซ์ ขนาด ห้า จุดสองห้า ครับผมผมการันตีได้เลยนะครับว่าดีจริงครับยี่ห้อนี้ล้อจะเป็นของ DREG ครับคุณผู้ชมขนาด ห้าสิบสาม หรือ ห้าสิบสองมิลลิเมตรเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเลือกกับทางร้านได้เลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอเว้ยยังมีสีเพื่อนๆเลือกอีกถึงหกสีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเขียวชมพูเหลืองน้ำเงินขาวแล้วก็ดำนะครับมันเป็นอะไรที่มันแบบเป็นตัวของตัวเองมากๆเลยนะครับแล้วก็น็อตครับคุณผู้ชมน็อตเนี่ยจะเป็นสีดำทั้งหมดแปดตัวเลยนะครับลูกปืนจะได้เป็นของ Dreg Bearing คุณภาพเนี่ยผมบอกเลยว่าสุดยอดครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจที่จะอัปเกรดให้เป็นตัวโปรนะครับง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมเพียงแค่เพิ่มเงินแค่สองร้อยบาทครับเพื่อนๆก็จะได้ truck ยี่ห้อทิปรุ่น ซี เอส เอ็กซ์ Pro Hollow นะครับตามชื่อเลยคุณผู้ชม Hollow แปลว่ากลวงครับซึ่งมันจะอะไรน้ำหนักเบาครับใช่ดีไซน์สวยและสามารถที่จะ control เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ง่ายกว่า truck ตัวนี้ด้วยถ้าเป็นผมนะผมก็แนะนำให้ซื้อตัวโปรไปเลยนะครับคุณผู้ชมเพิ่มเงินแค่สองร้อยบาทเป็น สามพันแปดร้อย บาทก็จะได้สเก็ตเทพๆไปเล่นกันเลยครับและนอกจากนี้นะครับทาง DIY Skate Shop and Skate Park เนี่ยยังเปิดสอนคอร์สเรียนสเก็ตบอร์ดด้วยนะครับคุณผู้ชมมีทั้งหมด สิบ section เป็นเวลา ยี่สิบ ชั่วโมงครับเขาจะสอนเราตั้งแต่แนะนำอุปกรณ์สเก็ตบอร์ดว่าอันนี้มันเรียกว่าอะไรอันนี้คืออะไรไปจนถึงการ ollie ครับคุณผู้ชมค่าคอร์สเนี่ยจะอยู่ที่ชั่วโมงละหกร้อยบาทแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะเหมาทีเดียวแม่งเลย ยี่สิบ ชั่วโมงค่าคอร์สจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับจะประหยัดกว่าที่เราจะจ่ายรายชั่วโมงนะครับถึง สองพัน บาทถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่ามั่นใจที่อยากจะเล่นสเก็ตบอร์ดจริงๆนะครับผมก็แนะนำให้เหมาแบบว่าทีเดียวไปเลยนะครับ ยี่สิบ ชั่วโมง หนึ่งหมื่น ไปเลยนะครับคุณผู้ชมส่วนเวลาเรียนนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้เลยปึ้งอ่าเวลาตามนี้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจสเก็ตบอร์ดหรือว่าคอร์สการเรียนนะครับก็สามารถติดต่อเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook DIY Skate Shop and Skate Park นะครับหรือว่าจะเป็นทาง ไลน์ ก็ได้นะครับ at d e x Skate Shop ทาง IG ก็มีนะครับคุณผู้ชม DREG Skateboard ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทั้งสามช่องทางนี้ไว้ใต้ description เลยนะครับผมก็สามารถที่จะติดต่อเข้าไปสอบถามพูดคุยกับเจ้าของร้านได้นะครับและอย่าลืมนะครับเวลาไปซื้อบอกว่ามาจากช่องถาจอห์นสันด้วยนะครับทุกคนโอเคนะรู้เรื่องแจ่มมากไปเดี๋ยวเราไปลองแผ่นใหม่กันดีกว่าคุณผู้ชม
นี่ครับทุกคนตอนนี้จะมาลองบอร์ดใหม่กันแล้วนะครับแต่ตอนนี้มันเหมือนว่าพื้นมันเปียกครับมันก็สงสารนะกลัวบอร์ดจะเป็นรอยครับน้องๆเนี่ยครับดูดิดูสีดิทุกอย่างมันใหม่ไปหมดเลยอะเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าสเก็ตบอร์ดใหม่เนี่ยมันจะติดเท้าเราหรือเปล่านะครับทุกคนอันนี้คือผมไม่ได้ไปไขอะไรเพิ่มเลยนะเว้ยทุกอย่างมันแบบว่ามีการปรับอะไรให้เราหมดแล้วนะครับเราไม่ต้องไปไข truck เพิ่มไม่ต้องไปไขลูกปืนเพิ่มเลยนะครับน้องๆคือแบบมันดีมากไงดูดิมาแทนที่น้องกะเพราไข่ดาวได้สบายอะ
お前はもう死んでいる。何？
เฮีย
เป็นอะไร
มันทิ่มขา โอ้ยเจ็บ
อุ้ยเจ็บปะ
เจ็บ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 
จบแล้วไอ้สเก็ตใหม่
โอ้ยเจ็บ
หน้าแดง
โอ้ย โอ้ยเจ็บ โอ้ยพักก่อนโอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ อ้ายเจ็บ อ้าย เฮ้ย นายเป็นไรอ่ะ
ล้มว่ะนาย
ฉันว่าสเก็ตนายไม่ค่อยแข็งแรงว่ะนายดูสเก็ตนายดิมันผุพังหมดแล้วอ่ะ
แล้วของนายล่ะทำไมดูติดเท้าหนึบดีจังเลยอะ
อ๋อฉันน่ะเหรอซื้อจากร้าน ดี ไอ วาย Skate Shop and Skate Park น่ะรู้ไหมว่าตอนนี้มันมีโปรโมชั่นด้วยนะ สามพันหกร้อย บาทได้ครบในชุดนี้เลยเพิ่มเงินอีกสองร้อยบาทอ่ะจะได้ truck ใหม่อีกด้วยเบากว่าเดิมและเท่กว่าเดิมด้วยนะ
เฮ้ยมันคุ้มอย่างเงี้ยล่ะต้องไปซื้อบ้างก็แหละ
ใช่ มีหกสีให้นายเลือกด้วยนะมีดำขาวน้ำเงินไม่รู้จำไม่ได้แต่มีหกสีละ
เราชอบสีลุงอะ
สีรุ้งเหรอต้องไปคุยกับทางเจ้าของร้านแล้วนะนายนะ
ดี ไอ วาย
Skateboard and Skate Park